ใช้ลุงได้อีหยังมา
นี่นี่นี่
เอาไปเพิ่น
อ๋อ
เดี๋ยวจะซื้อโทรศัพท์ให้นิกกี้แล้วพ่อเลยจะทำ
ไม่เป็นไร ลุงพลมีพระสมเด็จหรือยังเนี่ย
พระอาจารย์ให้วัตถุมงคล
สมเด็จวัดระฆัง
ลุงพลนะครับ
ก็
เห็นก็ส่งมา
ส่งมาร้อยองค์แจกกันไปครับ
มีอย่างนี้
ให้มีสมเด็จ ของอาตมานี่ครับ
อืม
หกองค์นะหกองค์นะครับที่พระอาจารย์รวยให้ลุงพลมานะครับ
ลุงคิดกินยังครับยังครับผม
อันนี้ลุงพลเอาไป ให้ยอมที่มาทำ
ให้แจกให้ยูทูบเบอร์ก็ได้ครับเนี่ย มายูทูบเบอร์เรียงคิวมาเลยครับ
แล้วก็คนที่บุญสร้างไอ้พญานาค
เนี่ยครับยูทูบเบอร์เนี่ยครับทำช่วยผมหมดเลย
ตัวตัวการสำคัญก็คือยู
เข้าไปขยับเข้าไป
ทูบเบอร์ ใครยังไม่ได้
ยกมือขึ้น
ได้ครับ
ใครยังไม่ได้ยกมือ
ใครยังไม่ได้เมื่อกี้มีคนมาเอาไปก่อนแล้ว
ครับ
กำลังสำคัญของ
ยังไม่ได้มาครับ
ในการสร้างพญานาค ผู้สนับสนุนทั้งหลายหมด
อาจารย์ครับ พระอาจารย์ก็ วัตถุมงคล
อ๋อผมมาผมก็ได้พระแล้วนะครับ นี่ครับ บางกล้องยกข้างหลังเพิ่นพุ่นอ่ะ อยากได้อยากได้เอามาเอา มาเอามาเอามาเอาเพื่ออยากได้มาเอา ชิดได้อย่างได้แล้วครับ
จะราคาได้หรือ
ได้แล้วเนาะ รวยพันล้านนะครับผมโอ้ หลวงปู่หลวงพ่อรวย วัดถ้ำมังกรทองนะครับผม ตรวจอีกแล้วธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับพระอะไรแอดหลวงพ่อรวยวัดถ้ำมังกรทองนะครับผม
พี่ชิด
ว่า
พี่ชิดหันกล้องมาให้พี่คิวหน่อยแป๊บนึง
อันนี้เอามาให้ปะล่ะ
ใช่ นี่นะคะพี่หนิงคิวมาให้พี่ชิดนะคะ
อะให้ผมจริงอ่ะ
จริง
เอา
คิวก็บอกว่าพี่ชิดหันกล้องมาให้คิวหน่อยต้องจ้าง
เอาเผื่อเมเดแน่
อะค่ะพี่ชิด
เดี๋ยว ครับผมขอบคุณครับ
พี่ชิดใส่ลองดู
สีแดงนี่นะจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน
มันจะได้แบบราศีเปล่งปลั่ง
โอ้ครับผมไอชิดสวัสดีอีกรอบจ้าท่าน พี่หนิง หนิงที่ไหนอีกอะ อ๋อมีแบบอ่า พระอาจารย์เอามาให้เผื่ออยู่นะครับเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ก็ครับมีเมเดมีพี่เหน่งที่ไปกับป้าก็เดี๋ยวก็ได้ครับผมเดี๋ยวลุงก็ให้นะครับ เอ่อคงจันอะไรอย่างเนาะ ไอชิดขอให้น้องอันหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาสั่นว่า ใส่เลยมาสั่นนะ ใส่เลยใส่แล้วครับใส่แล้วครับ เมืองการหรือถ้ำมังกร ไม่แน่ใจนะครับว่าเมืองการหรือที่ไหนนะครับ ไม่ได้บอกว่าที่ไหน เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามลุง เดี๋ยวถามลุง
อะไรรวยรวย ขอให้รวยขอให้อวยพรญาติโยมทุกคนเลย
ผมผมครับผมครับ
ใครไม่ได้พอมาเอา
<laughs> ฮะ พระอาจารย์ผมผมมีรถนะครับพระอาจารย์ครับ ผมมีรถ
อ่า
โอ้ยสาธุ
มอเตอร์ไซค์ก็ได้มา
อ๋อ
สติ๊กเกอร์
อันนี้อันนี้อันนี้วัด
จ้า
มังกรทองนี่ที่ไหนนะ
เป็นไรสละ
อาจารย์ครับสติกเกอร์ครับผม
สละรักนี้ให้ลูกก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อ่ากัปตันลำซิ่งเพราะว่า สละเป็นคุณแม่ไงคะ
กัปตันดำซิ่งไอ้ไอ้ไอ้นะ
ให้ให้ให้
ไอ้
ยายให้แทน
อ๋อให้ให้ให้น้องไอ้นะ
ไม่เป็นไร
อืม
อุ้ยคือเป็นนี่กัปตัน
ก็ฝากให้บอกให้น้องไอ้ด้วย
อย่าว่าได้อันโหถูกอันนี้นะ
น้องไอ้กับทีมงานอันนี้ฝากให้น้องไอ้กับทีมงานอยู่
ฝากให้น้องไอซ์บอก เดี๋ยวไปกรุงเทพค่อยให้
อืม คราวที่แล้วมันหมด เนี่ยพอลองไม่ต้องอันนี้หรอก เนี่ย เนี่ยเนี่ยทีมงานก็ทำก็คือแล้ว
นี่ได้คืนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคือบ่ได้น้ำ
บุญทันตา
ได้คืนบุญทันตาเห็นเลย
ผมคือบ่ได้น้ำ
อ่ะ หมดแล้ว
พระอาจารย์ครับ
อืม เออผสมเหล็กไหลด้วย
นี่
เวลาอยู่ใกล้คอมพิวเตอร์อยู่ใกล้พวกนี้
เดี๋ยวจะมายุ่งกับพ่อยเด้อ
อยู่ใกล้พวกนี้มันจะถ่านจะหมดเร็วนะ
เป็นเล็กไหลแล้วได้
แบตมันจะหมดเร็ว
หนูนาได้ยัง
บางทีเข้าไป ข้าวหนูนาได้พระยัง
เอ๊ะสกิดอะไรยังค่ะ
อืม
สกิดเรื่องอะไร
เกิดหนูนา
แม่
อันนี้นะของน้องไอ
แม่
อ่ะหนูนา
หนูนา ให้หนูนา น้องไอกับใครมั่งอาจารย์อยู่เนี่ย
ก็มีทีมงาน
นัดชิวน้องท็อปบ่
อ่าใช่ใช่
สามคน
ที่ไปด้วยกันนั่นแหละ เดี๋ยวมีมีผง
มีนัดชิว
ดวงเศรษฐีอีกไปเอาที่รถไป
น้องท็อป
เป็นพระผง
ครับผมไปครับอาจารย์
พระผงไปดูที่รถหน่อย
อาจารย์ก็ไม่ไปดอกให้ลูกน้องอาจารย์ไป
อืมนั่นแหละ
อ๋อ
อาจารย์นั่งประทับอยู่นี่แหละ
อืม ไปเอา
ฮะ
แม่ทำไมเต็มมือจังเลยแม่
อันนี้เพื่อนผักให้น้องไอ
<laughs> น่ารักจัง
สามคนน้องไอน้องท็อปสกิด ไม่ได้ค่อยใจอ่อนอยู่เมื่อกี้นี่ก็ยังให้แต่กัปตันนะเจ้า
งามอ่ะงามกว่าทองคำในมือเจ้าอีก
แมน
ทองขึ้นเงานะ
ไหนผมเบิ่งแหน่ เบิ่งก่อน
ทองขึ้นสุกเลยนะ ทองสุกนะ
เออ นั่นแหละเสร็จ
สุกกว่าทองคำมือเจ้าอีก
ได้แล้วครับ
โอ้ย
ได้แล้วครับพระอาจารย์ครับ
เนี่ยเอายังไปเอาน้ำยาอีก
ไปเอาของเพิ่นนี่คือดีบ่ บ่ดีเด้อ
ครับหลวงพ่อรวยนะครับ
อืม
อำเภอสีคิ้วอ๋อครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผม มาแล้วเดอแอดชิดครับผมมาแล้วครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ ชิดเอาไว้ให้
โคราชนะ
สองจ่าด้วย
โคราช
มากับบ้านเจ้าวะอาจารย์
สองจ่านี่ก็คืออยู่ที่อยู่ที่ลุงก็มีนะครับ
อ๋อเคยเจอหน้าอยู่เนี่ย
เอาให้เพิ่นนะแม่เบิดละบอก
อยู่โคราช
เอาเข้ามาเลยนะอาจารย์
มาเฮ็ดอย่างนี้ล่ะ อยู่วังน้ำเขียว เคยเห็นหน้า
สวยบอกไปเอาตรงนี้นี่ในของแม่ถอน
ขอ ของพี่บุ๋มด้วยนะ
อยู่ใกล้ๆวัดอาจารย์
อันนี้นี่
เดี๋ยวอยู่ที่พระอาจารย์ผม
โสภา
เจ้าค่ะ
อยู่ใกล้ๆวัดอาจารย์โสภา
ชิดได้ไหม
อ๋อนี่คือ ทีมที่ทำ
เหรอ
ผมอยากได้องค์สีทอง
สีทองอยู่ไหน
เหลือง ทองเหลือง
ทองอยู่ไหน
มีอีกองค์
เขาบอกมีเหรียญ
ทองทองอยู่ไหน
ใช่ใช่
อยู่ไหนครับ
นี่พิเศษ
นู่น
มันล่อผมเขาบอกมีเหรียญพิเศษ
พิเศษก็ได้
ขอบ้างดิรถผมไม่ได้พิเศษเขาอ่ะ
ไม่มีพิเศษมีแค่นั้น
คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเหมือนกัน
อันนั้นเขาไปรับมาจากพระอาจารย์ครับผม
ก็บัวได้ยัง
ขอลูกเห็นแน่มาทำนะ
แจกจนหมดครับ ไม่เก็บไว้ผมผมไม่เคยเก็บไว้ของ
แจกยูทูบเบอร์ด้วยนะครับใครที่ต้องการ
คนเดียวหนักอยู่คนเดียว
นักนิดดิ
ทุกคนนี้มีเล่นสไนแล้วเนี่ย แจกแจกทุกคนตามไปแจก
เออพี่โจต้องอยู่ไกลๆนี่หว่าลืมไป
เขาโทรหาตั้งตีสี่เลยนะบุคคลคนนี้นะครับ
พระอะไรคะแอดหลวงพ่อรวยครับสวัสดีตอนเที่ยงค่ะ หมอนางชิดระวังอย่าใกล้ตาโจใช่ครับ เอ่อคุณบูมกับติดเน็ตด้วยนะครับลุงแจกหมดแล้วนะครับผมลุงไปแจกให้หมดนะครับผมใครไม่มาไม่มาก็ไม่ได้นะครับผมแล้วแต่วาสนาของใครนะครับ อิจฉาได้ของดีกันทุกคนใช่ครับอันนี้ลุงแกบอกว่าแกจะแจกให้หมดเลยนะครับผมแจกให้หมดทุกคนนะครับใครอยู่ก็ได้นะครับ ใครไม่อยู่ก็ไม่ได้นะครับ เสียใจนะครับ ระวังโจ อันนี้สีคิ้วครับผม ใช่พระอาจารย์ หน่อเขี้ยวแก้วใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจ เพิ่นซื้ออีหยัง ฮะ กัปตัน
ครับผม
พระอาจารย์มันซื้ออีหยัง
หลวงพ่อรวยครับ
หลวงพ่อมอเนี่ยนะ
ที่หมูป่าหาย
หลวงพ่อรวย
อ๋อหมูป่านะอ๋อหลวงพ่อรวยนะ
หลวงพ่อรวยวัดอ่าอะไรนะที่โคราชวัดพญานาคอะไรนะมังกรอะไรนะ
วัด
ถ้ำมังกร
อ่าวัดถ้ำมังกร
แกก็มาตอนที่ขึ้นภูเหล็กไฟไง
อ๋อ
ที่แกทำพิธีแล้วก็ฝนไม่ตกอยู่ที่แกอยู่อ่ะ
อ๋อ
ฝนตกที่อื่นหมดแต่ว่าที่แกอยู่ฝนไม่ตก
ที่ที่แกอยู่ฝนไม่ตกอ๋อ
ใช่ที่แกขึ้นตอนนั้นอ่ะข่าวดังอยู่
ครับผม
ประมาณนี้ครับผมให้ค่าโฆษณาค่าพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ
อาจารย์ใช่ครับ
เลี้ยงน้ำด้วยนะครับคอแห้งนะครับ
ให้จ่าเอ็มกับจ่าอาร์ตด้วยสีชีตประสานมา ครับ เดี๋ยวบอกลุงให้ ให้เมเดย์จ่าเอ็มจ่าอาร์ตด้วย ไป เดินไปบอกลุงก็ได้ทันไป ให้ช่างกีด้วย ไหนวะไอ้กีอยู่ไหนวะ กีกลับบ้านไปแล้ว